บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด <coughs> เป็นวันที่ แปดสิบสาม ที่ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคโมขทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวนคหะเน เคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขคันทัพพนาคา ติฏฐันตายันติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมพทันตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัย <coughs> อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกริยาคาถานาติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตร ยานิทัพภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเคสเพวภูตาสุมนาภวันตุ อโทปิสกจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตตังกโรธมนุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจะหารันติเยภลิงตัสมาหิเนลักขทะอมอัปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขะยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวานยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมาภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ รัฏฐามุทานิพุติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะถินทคีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโย ตถูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติพุสปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สหาวสะทัสนสัมปทายะตยสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิ Catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. บทที่สิบหนึ่งอาตานาติยปริตรบทย่อ สัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง บทที่สิบสองอทิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิ คานังอทิตังคันธาอทิตาคานะวิญญาณังอทิตังคานะสัมผัสโสทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ ชิวหาอธิตารสาอธิตาชิวหาวิญญาณัง อธิตังชิวหาสัมผัสโสทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ กายโยอธิโตโปฏฐัพพาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิมโนอธิโตธัมมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ คานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายะปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโปฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปณะเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตตะโคภควาปัจจวคีเยภิกขุอมันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจะละพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะสเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะละพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาเหสีติยสมาจะโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตันติ นะจะละพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาเหอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงละเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยสมาจะโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอาพาทายะ สังวัตตันตินะจะละพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะละพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวเวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปันนาชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยากาจิสัญญาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตปัจจุปันนาชตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอจตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินติเวทนายปินิพพินติสัญญายปินิพพินติสังขาเรสุปินิพพินติวิญญาณสมิงปินิพพินตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปณะเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัจจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ